มีลูกค้าซื้อคอร์สอีกไหมคะเดี๋ยวให้ถ่าย private ได้เลยเนาะโอเคอะตอนนี้มาพูดถึงการดูแลนิดหนึ่งฝากและการสำหรับแฟนคลับบางคนแบบอย่างนี้ไงคุณหมอบางคนบอกว่ากลัวเอ๊ะตายแล้วเราแต่งงานไปแล้วไม่จำเป็นต้องดูแลตัวเองหรือสาวๆตอนนี้ละเลยการดูแลตัวเองรวมถึงคุณผู้ชายด้วย
ครับ จริงๆต้องบอกว่าการดูแลตัวเองเนี่ยมันไม่มีวันสายเกินไปหรอกครับมันไม่ได้เกี่ยวที่อายุแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวที่เพศที่วัยนะครับผมว่าทุกคนสามารถดูแลตัวเองได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีนวัตกรรมใหม่ๆซึ่งไม่เจ็บเลยใช่ไหมครับแล้วก็ออกมาดูดีด้วยนะครับอยากจะเชิญชวนทุกคนลองมาดูแลตัวเองกันนะครับผม
ใช่ ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะแม้วันนี้ก็นะคะได้ติดตามผลงานของคุณทางช่อง7สีเนาะมีช่วงนี้จะมีถ่ายแบบภาพหวือหวาไหมคะ
ยังครับ
<laughs> ดูสิฉันก็สาย
<laughs> ยังครับ
dark อย่างเดียวเลยไหมล่ะ
โอ้
<laughs> เห็นไหม เดี๋ยวนะ ด้านหลังนี่ปีหน้าได้บำนาญ600แล้วนะข้างหลัง
เดี๋ยวขึ้นเงินเดือนให้
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่อะตอนนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณอ๋อมนะคะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการดูแลตัวเองมีท่านไหนที่อยากจะขอถ่ายรูปเป็นลูกค้าของทาง
ครับ ครับผม
The Skin Doctor เดี๋ยวคุณอ๋อมยังอยู่อีกนิดนึงเนาะถ่ายรูปกับเราบนเวทีนะคะแล้วก็
ครับผมยินดีครับ ยินดีครับ
นะคะเดี๋ยวให้อ๋อมไปพักก่อนไหมไปพักก่อนนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณอ๋อมด้วยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ